สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันกับนัตตี้พลอยชมพูในคลิปนี้นะคะ จะมาพูดถึงเรื่องของผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้า เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบสิวเห่อะมากจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคนที่เป็นสิวนะคะ ต้องหาผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งผลิตภัณฑ์ล้างหน้าหรือว่าสกินแคร์ที่เน้นในเรื่องของความอ่อนโยนมากๆเป็นพิเศษนะคะคือตัวนี้เนี่ยมันเป็นผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่เรียกได้ว่าอ่อนโยนมากๆ แล้วก็ทำความสะอาดได้ค่อนข้างล้ำลึกนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็น 2 in 1 นะคะ 2 in 1 อย่างไรก็คือว่าสามารถล้างหน้าได้ด้วย แล้วก็สามารถมาร์กหน้าได้ด้วยในหลอดเดียวนะคะคือเจ๋งตรงนี้เพราะว่านัตตี้ไม่เคยเห็นโฟมล้างหน้าที่มันสามารถแบบว่ามาร์กหน้าก่อนล้างได้นะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะมีผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่ออกมาเยอะมากนะคะ แต่ว่าก็มีบางตัวที่ผสมน้ำหอมบ้างหรือว่าทำให้ผิวหน้าแบบแห้งตึงเกินไปบ้างนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่จะมาพูดถึงนั่นก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะ Dearest Oh My Sensitive นะคะ ก็คือว่าตัวนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับผิวที่แบบแพ้ง่ายก็ใช้ได้หรือว่าแบบว่าทุกสภาพผิวหน้าก็สามารถใช้ได้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสูตรที่อ่อนโยนมากๆนะคะ ผิวที่เป็นสิวแบบนัตตี้ตอนนี้เนี่ยนะคะ จะเป็นสิวเยอะมากที่หน้าผากแบบเยอะมากจริงๆแล้วจะเป็นตัวนี้ด้วย ผิวที่เป็นสิวก็สามารถใช้ได้นะคะ ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ ตัวนี้จะเรียกว่าเจลล้างหน้าก็ได้ หรือว่าจะเรียกว่ามาร์คคอลลาเจนก็ได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้สามารถทำได้ทั้งสองแบบเลยนะคะ ส่วนคุณสมบัติพิเศษของตัวนี้ไปดูกันเลยนะคะ Dearest 2 in 1 Deep Cleansing Gel and Whitening Mask นะคะ เป็นมาร์คคอลลาเจนล้างหน้าสูตรที่ไม่มีฟองนะคะ pH เป็นกลางไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่แต่งสี ไม่มีพาราเบนนะคะ และก็ SLS นะคะ จะช่วยลดสิวช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้น ผิวสะอาดล้ำลึกค่ะ ผิวนุ่ม แล้วก็ไม่แห้งตึงนะคะ ส่วนผสมพิเศษตัวนี้ก็จะมีทั้งเป็นคอลลาเจน มีอะโลเวล่า วิตามิน B3 วิตามิน B5 วิตามิน C และวิตามิน E นั่นเองนะคะสำหรับวิธีใช้นี่คือแบบง่ายมากๆ สามารถใช้ได้หลากหลายวิธีนะคะ เดี๋ยวตัดไปที่ภาพหน้าสดนะคะเปลือยหน้าสดจะเห็นถึงสิวอันโหดร้ายนะคะ คนที่เป็นสิวก็สามารถใช้ตัวนี้ได้สบายๆ ไม่ระคายเคืองนะคะ เนื่องจากว่าผลิตภัณฑ์เดียเรสตัวนี้เนี่ยเนื้อผลิตภัณฑ์ค่อนข้างแบบเหลวมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเปิดใช้ให้เราหงายฝาหลอดเจลขึ้นก่อนที่จะเปิดฝาไม่เช่นนั้นนะเนี่ยมันจะไหลออกมาแล้วเดี๋ยวหกเลอะเทอะนะคะ วิธีแรกคือการล้างหน้าปกตินะคะ โดยการชโลมน้ำทั่วผิวหน้าก่อนนะคะ แล้วก็บีบเจลลงบนฝ่ามือ นวดเบาๆให้ทั่วผิวหน้านะคะ พยายามล้างตามแนวขนด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการทำความสะอาดผิวนะคะ คล้ายๆกับการล้างโฟมทั่วไป เสร็จแล้วแล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดปกตินะคะ วิธีที่2นะคะคือการใช้มาร์กหน้าได้ด้วยนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องชโลมน้ำให้ทั่วผิวหน้าก่อนแล้วก็นวดเบาๆนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสัก 5-10 นาทีนะคะ แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดตามปกตินะคะ วิธีสุดท้ายนะคะก็คือว่าสามารถใช้ล้างเครื่องสำอางได้ด้วยนะคะ ใครที่แบบแพ้แอลกอฮอล์นะคะ จากที่เช็ดเครื่องสำอางนะคะ สามารถใช้ Dearest หลอดนี้นะคะ เช็ดแทนได้เลยค่ะ เพียงแค่ชโลมผิวหน้าด้วยน้ำสะอาดก่อนนะคะ แล้วก็นวดเจล Dearest นี่ให้ทั่วผิวหน้านะคะ ใช้สำลีนะคะ เช็ดเครื่องสำอางเบาๆออกที่ผิวหน้านะคะ แล้วก็ไปล้างน้ำสะอาดออกนะคะ นี่ก็เป็นวิธีใช้ทั้ง 3 วิธีนะคะสำหรับหลอดนี้ Dearest ที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ด้วยนะคะสำหรับความรู้สึกหลังใช้ของนัตตี้หลังจากที่ใช้มานะคะ ตอนนี้ก็จะหมดแล้วจะเหลือประมาณอยู่เท่านี้เท่านั้นเองที่ลองใช้มาได้สักพักหนึ่งนะคะ ที่ชอบจริงๆสำหรับตัวนี้ก็คือว่ามันอ่อนโยนมากๆจริงๆ แต่คนที่แบบเคยใช้โฟมล้างหน้าที่แบบค่อนข้างที่จะมีฟองเยอะเนี่ยแล้วมาใช้ตัวนี้ก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะมันล้างไม่สะอาดหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันล้างได้ค่อนข้างสะอาดแล้วก็มันจะไม่ทิ้งสารตกค้างใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็ที่ชอบก็คือว่าผลิตภัณฑ์ล้างหน้าในปัจจุบันนี้นะคะ ส่วนมากเนี่ยเขาก็จะมีทั้งแบบน้ำหอมบ้างมีแอลกอฮอล์บ้างนะคะ แต่ว่าตัวนี้นี่คือไม่มีสารอันตรายใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ กลิ่นของเจลล้างหน้าตัวนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะคะ แต่ว่านัตตี้ก็ไม่ได้ซีเรียสตรงนี้ขอแค่แบบว่าล้างหน้าแล้วมันสะอาดก็พอเรื่องกลิ่นเนี่ยนัตตี้ไม่ซีเรียสอยู่แล้วนะคะทำความสะอาดได้ค่อนข้างดีนะคะ ผิวไม่แห้งตึงนะคะ เพราะว่าคือช่วงนี้นัตตี้เป็นสิวแล้วก็นัตตี้ต้องใช้ยาแต้มสิวแล้วมันจะทำให้ผิวเนี่ยแบบบริเวณแต้มสิวมันแบบแห้งลอกเป็นขุยนะคะนัตตี้ก็หมดปัญหาเรื่องแบบผิวแห้งลอกเป็นขุยนะคะ แล้วก็คือชอบตรงที่ว่ามันเป็นมาร์กด้วย คือปกติเนี่ยเราล้างหน้าไม่กี่วิเราก็ล้างออกใช่ปะแต่ว่าตัวนี้เรามาร์กแล้วเนี่ยมันก็จะได้ทั้งแบบสารบำรุงเนี่ยเข้าไปบำรุงผิวด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเราเอาโฟมล้างหน้าทั่วไปเนี่ยมามาร์กผิวก่อนล้างหน้าเนี่ยไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีแบบว่า pH ที่ค่อนข้างแบบว่าเป็นเบสมากๆนะคะ ก็อาจจะทำให้ผิวแบบระคายเคืองได้นะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยนะคะ pH ที่ balance นะคะ แล้วก็จะมีแบบพวกคอลลาเจนวิตามินต่างๆนะคะ ก็คือแบบชอบตรงนี้ที่มันแบบว่าเป็น 2 in 1 ได้ทั้งล้างหน้าแล้วก็มาร์กหน้าด้วยนะคะ หลายคนก็คงจะสนใจกันแล้วสำหรับตัวนี้นะคะ เดี๋ยวตี้จะขึ้นช่องทางไปสอบถามเพิ่มเติมได้ทางด้านล่างนี้เลยตึ๊ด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 นะจ๊ะ ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ 790 บาทนะคะ คือหลอดค่อนข้างใหญ่มากเทียบกับหน้านัตตี้ดีเลย ใหญ่เท่าหน้านัตตี้นะคะ ขนาดจะอยู่ที่ 100 กรัมนะคะ เราบีบออกมาใช้นิดเดียวก็พอ แล้วมันก็จะทั่วหน้านะคะ แต่ว่าย้ำอีกทีหนึ่งก่อนที่จะใช้เนี่ยให้เราคว่ำหลอดเป็นลักษณะแบบนี้ก่อน เปิดฝาแล้วค่อยบีบนะคะ ถ้าเราเปิดอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะไหลออกมาเยอะจนเกินไปนะมันอาจจะทำให้หมดเร็วได้นะคะ ก็เป็นทริคดีๆที่นำมาฝากกันด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่แบบ ยังมองหานะคะผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้าที่แบบยังไม่เหมาะกับสภาพผิวหรือว่าผิวที่ค่อนข้างแพ้ง่ายระคายเคืองง่ายผิวที่เป็นสิวนะคะ ก็ Dearest ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่นัตตี้แนะนำด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ชมคลิปนัตตี้นะคะ สามารถเจอกันได้ในคลิปหน้านะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็รวมไปถึงพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจ nuttyploy แล้วก็ IG nutty11 ด้วยนะคะ ไปแล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ bye bye จ้า